แม่หนูจะทำศิลปะ
หนูจะทำศิลปะ เดี๋ยวมันเลอะตรงนี้ลูก เดี๋ยวเลอะตรงนี้นะคะ ระวังด้วย สวัสดีจ้า พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับช่วงบ่ายแก่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ณ เวลานี้
หนูกำลังตกแต่งศิลปะค่ะ
กับลูกตาลกำลังตกแต่งศิลปะจ้า พี่น้องจ้า บ่แม่นมืออาชีพนะพี่น้อง เดี๋ยว เขียนไว้คร่าวๆ ก่อนจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เขียนไว้คร่าวๆ ก่อน แต่เขียนเองจ้าพี่น้อง มันบ่มีไม้แหม มันมีส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวจะทำป้ายไปติดไว้หน้าทางเข้าจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกันตอนที่เตยเฮ็ดเสร็จ พี่น้องจ้า เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ
แม่
เนาะพี่น้อง
ที่หน้าทางเข้าพู้นเต ตรงที่เตยไปส่งอาปุ้ยเต
แม่นจ้า
น่าสิติดตั้งใดหรือวางไว้เลย
ติด เดี๋ยวเฮ็ดขาตั้งติดแหมลูก
หนูกำลังทำศิ แม่หนูขอคุย หนูกำลังทำศิลปะอ่ะ
บ่แม่นนักเขียนเด้พี่น้องจ๋า แต่ว่าก็พยายามเขียนจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาเอาเท่าที่เราทำได้จ้ะ อย่าเคืองเด้อจ้ะ ผู้ใดเพิ่นเขียนป้ายเป็นก็อย่าเคืองหนูเด้อพี่น้อง อย่าเคืองเตยเด้อจ้า เพราะว่าเตยเขียนบ่เป็นเนาะ เอาผ้ามาแม่เช็ดมือลูกมา
แม่จ๋าลองชิม
กินเลยลูก เพราะว่า โอ้ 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 เดี๋ยว ลูกตาลมันกระเด็นใส่ตรงนี้แม่ได้ลูก หนูระวังหน่อยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แม่จ๋า
เนาะพี่น้อง
แม่จ๋า
เฮ็ดเอาเองสิล่ะ
แม่จ๋า ตรงนี้หนูไม่ได้ทำนะ
เออ เดี๋ยวแม่ทำเองเลยลูก ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าเป็นแม่ทำเหรอลูก เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่างเขียนป้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เขียนเองตามความคิดตามจินตนาการเจ้าของพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกมาจั่งใดก็ว่าแต่อ่านออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งว่าตอนที่เตยเฮ็ดเสร็จแล้วแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
หนูจะทำศิลปะ
หนูจะทำศิลปะเหรอคะ
แต่มันต้องมีสีเหลืองมาด้วยอะ แม่แงะสีเหลืองให้ได้ไหมอะ
แม่แงะไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม แงะให้หน่อย หนูก็แงะไม่ได้ แม่ไม่ได้แงะเลยนะ
เอาไว้นั่นแหละลูก เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยทำ แม่ทำไอ้นี่เสร็จก่อนเนาะ ค่อยว่ากัน โอเคไหมคะ
ถ้าแม่ทำเสร็จแล้วหนูขอพู่กันนั้นนะ
ได้ เฮ็ดไปตามความคิดเจ้าของพี่น้อง บ่สวยบ่งามก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่อ่านออก <laughs> เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่างเขียนป้ายเนาะจ้าพี่น้อง เฮาบ่แม่นช่างเขียนป้าย เขียนเท่าที่เฮาเขียนได้จ้ะ คิดว่าใช้ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จกันจ้า วิ่งว่าวกาแฟสด 250 เมตรจ้า เรียบร้อยพี่น้องจ้า ป้าย เขียนเองค่ะเมื่อกี้จ้ะ เอ้า มันคือกลับด้าน กลับด้านบ่
กลับด้าน
บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งใหม่ เสร็จเรียบร้อยจ้า เขียนเสร็จเรียบร้อยจ้า เตยเขียนเองพี่น้องจ้า บ่แม่นช่างเขียนป้ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นศิลปะเนาะพี่น้อง เขียนเท่าที่เจ้าของเขียนได้ สวยบ่สวยก็ซ่าง ว่าแต่อ่านออกเนาะพี่น้องจ้า เอ้ย เดี๋ยวจะเฮ็ดป้ายไปติดไว้ทางหน้าละพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ก็สิเฮ็ดขาตั้งมันบัดนี้นะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ต้าวลูกตาล สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดขาตั้งมันพี่น้อง ขาตั้งบ่ทันเฮ็ดเด้ หัวก็เขียนป้าย หนูหาผ้ามาเช็ดไหมลูก เบิ่งสีออกเต็มเลยนะลูก สีเลอะ ค่ะพี่น้อง เขียนได้ส่ำนี้ละจ้า สุดฝีมือแล้วพี่น้องจ้า <laughs> วิ่งว่าวกาแฟสด 250 เมตร พี่น้อง เดี๋ยวจะไปติดไว้ทางหน้าเนาะ เดี๋ยว อันผู้เพิ่นเป็นนั่นศิลปะเป็นช่างก็อย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้องว่าคือบ่เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ แต่บ่มีตีสเกลบ่มีหยังเด้อพี่น้อง บ่มีว่าช่องไฟเท่าใดเท่าใดพี่น้อง กะเอาโลดจ้า ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ซ่างมัน ว่าแต่มันเขียนออกมาแล้วมันอ่านออก ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝีมือเด็กๆ บ้านๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> มันมีอันหน้าต่างเหลืออยู่บานเดียวเนาะพี่น้อง ที่เตยเอาออกมาได้ตอนนั้น อันนั้นมันทับไว้เบิดพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ขนย้ายออกไปแล้วเอาไปวางไว้มันทับไว้เบิด มันดึงออกมาได้อันเดียวจ้า เอาอันนี้ล่ะพี่น้อง ได้อันนี้อันเดียวก็เขียนอันนี้ล่ะ กะตัวใหญ่อ่านออกเติบอยู่เด้อล่ะ พี่เต้ย พี่เต้ย พี่เต้ยลองถือไปไกลๆ เบิ่งดูล่ะ
โอ้ ขน
ถือไปไกลๆ ให้แม่เบิ่งดูลูก เร็วๆ
ขนหมาเหี่ยเต็มอยู่
ทองมาอย่ามากวนแม่ลูก อ่ะ พี่เต้ยถือขึ้น ถือไปเบิ่งไกลๆ ดูลูก เบิ่งไกลๆ มันจะมองเห็นบ่ ถือเยอะ ระวังอันนี้หลุดเด้อ แม่บ่ทันได้ตอก แม่บ่ทันได้ตีตะปูใส่
จักเทื่อแล้ว จักเทื่อแล้ว
อ่ะ ให้พี่เต้ยเบิ่งไกลๆ พี่น้องจ้า อย่ามาทางนี้อีกลูก นี่พี่น้องจ้า อ่านออกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอเค โอเคแล้วลูก มา เดี๋ยวแม่ตี เดี๋ยวแม่ให้มันแห้ง เดี๋ยวเขียนทับอีกรอบนึงเนาะพี่น้องจ้า อันนี้มัน เดี๋ยวสิไปติดตั้งข้างหน้าพี่น้อง <laughs> เอ้ย ด้วยงบประมาณที่เราไม่มี เราก็เขียนเอาจ้า สีก็คือสีอันที่ยังค้างๆ อยู่เนาะ ไปค้นหาเห็นพี่น้องจ้า สีเก่าของพี่มอดที่ยังไปค้นหาเห็น คิดว่ามันน่าจะมีสีอยู่นะ ก็เลยไปหาเห็นนะพี่น้องจ้า โอ้ เดี๋ยวปิดบ่ทันได้ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้จะเขียนอีกรอบนึงเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนจ้า FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆ ท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยสุขภาพจ้า พบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า